ความนิ่งเงียบของคุณส่งผลต่อเขายังไงขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันเก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือเมจิเชียนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำหกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลมคนธาตุน้ำเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนอดทนทันคนทันเกมเป็นคนที่มีระเบียบในตัวเองนะคะไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบเป็นคนที่มีแนวทางเป็นของตัวเองมีความอดทนมีความพยายามละเอียดรอบคอบคิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดเป็นคนที่เครียดเป็นคนที่กดดันตัวเองคิดมากคิดเยอะคิดแล้วไม่บอกใครเครียดไม่บอกใครนั่นเองนะคะ มีความกดดันในตัวเองหรือว่าเป็นคนที่กดดันตัวเองพอสมควร ติดความ perfect ก็ได้อยากให้ หลายๆอย่างออกมาแบบสมบูรณ์แบบไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดนะคะพลังงานของคุณก็เลยค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะแล้วก็เครียดด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความนิ่งของคุณมีอิทธิพลต่อใครนะคะหรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใครนะคะ คนที่คุณอยากรู้ใจเขาเขาคือใครขอไพ่บอกที ห้าดาบนะคะพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมสี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันเก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุไฟคนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะคนคนนี้เป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆนะคะคิดมากคิดเยอะระแวงเป็นคนขี้เหงาขี้น้อยใจ อารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งเวลารักใครนะคะรักจริงครอบครองหึงหวงหวงแหนในขณะเดียวกันมีความไม่มั่นใจในตัวเองมีความหวั่นไหวนะคะอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสวิงไปมาแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าวันนี้รักวันพรุ่งนี้ไม่รักแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่คุณจะรักเขาไหมวันนี้คุณยังรักเขาหรือเปล่าคุณเหมือนเดิมไหมคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขาทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคหรือเปล่านั่นเองคุณจะมีอิทธิพลต่อเขามากๆนะคะ ทั้งรักทั้งหวงทั้งห่วงความรู้สึกของเขานะคะพุ่งตรงมาที่คุณเพียงคนเดียวเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความนิ่งของคุณนะคะมีอิทธิพลต่อเขาไหมพลังงานตัวตนของเขาเวลาที่ได้รักใครนะคะแทบจะมอบตัวมอบใจมอบชีวิตให้เลยนะคะ ความนิ่งของคุณมีอิทธิพลต่อเขาไหมนะคะ สามไม้นะคะ มุ่งตรงมาที่คุณเพียงคนเดียวนะคะ สายตาของเขาจ้องมองมาที่คุณเพียงคนเดียวนะคะ The Fool นะคะ ความเป็นอิสระคิดตลอดเวลาว่าคุณเบื่อเขาไหม คุณอยากเลิกกับเขาหรือเปล่านะคะ คุณรักเขาไหม เขาอยากดูแล เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ พลังงานของความรักเนาะ ความห่วงใยนะคะ ชอบที่เวลาคุณและเขาพูดคุยกันทุกเรื่อง ความรักดี โรแมนติก อ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ ไม่ชอบเวลาที่คุณนิ่ง ไม่ชอบเวลาที่คุณเงียบ เวลาที่คุณนิ่งคุณเงียบ บางทีคุณอาจมีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องส่วนตัวของคุณ เขาจะคิดไปก่อนล่วงหน้าเลยว่า คุณเบื่อเขาไหม คุณหงุดหงิดอะไรจากเขาหรือเปล่า เขาเป็นต้นเหตุสาเหตุของปัญหาที่ทำให้คุณนิ่งเงียบหรือเปล่านั่นเองนะคะ ห้าไม้นะคะ ไม่ชอบที่สุดคือการทะเลาะกันนะคะ ไม่ชอบที่จะทะเลาะกับคุณ คุณสามารถทะเลาะกับใครก็ได้ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ support คุณ แต่ขออย่างเดียว อย่าทะเลาะกับเขา เพราะเขาจะทำใจไม่ได้ เขากลัวมากๆว่าคุณจะเบื่อเขา คุณจะทิ้งเขา คุณไม่ต้องการเขาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่เวลารักใครรักจริงอยู่แล้ว รักแล้วก็คือแทบจะเอาชีวิตมาผูกติดไว้กับคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะอารมณ์ไหน แม้ว่าคุณจะนิ่งเงียบ คุณจะหัวเราะ คุณจะทำอะไรก็ตาม รู้สึกยังไงก็ตาม มีอิทธิพลต่อเขาหมดเลย เวลาที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณยิ้มได้ คุณหัวเราะได้ เขาจะมีความสุขมากๆนะคะ เขาจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าคุณมีความสุข คุณโอเคมากๆเวลาที่อยู่กับเขา แต่เวลาที่คุณนิ่งคุณเงียบ แม้ว่าคุณจะคิดเรื่องงาน คุณจะมีปัญหา มีประเด็นเกี่ยวกับงานก็ตาม เขาจะคิดถึงตัวเขาก่อน เขาจะโฟกัสไปที่ตัวเขาว่าเป็นต้นเหตุ เป็นสาเหตุ เป็นปัญหาที่ทำให้คุณนิ่งเงียบหรือเปล่า คุณเบื่อเขาไหม เขาทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณกำลังเครียดเรื่องงาน คุณนิ่งเพราะว่าคุณกำลังคิดเรื่องงาน เขาก็พยายามที่จะคิดอยู่ดีว่าเขาช่วยอะไรคุณได้ไหม เขา support คุณได้หรือเปล่า หากว่าเขาสามารถหาทางหรือว่าเขาคิดได้ว่าเขาสามารถช่วยคุณได้แบบนั้นแบบนี้ เขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ แต่หากว่าเขาช่วยคุณไม่ได้ เขาก็จะนอยในตัวเองว่าเขาไม่มีประโยชน์กับคุณเลย เขา support อะไรคุณไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ ความนิ่งความเงียบของคุณจึงมีอิทธิพลต่อเขามากๆ ทำให้เขาฟุ้งซ่านหวั่นไหวคิดไปไกลได้มากๆนั่นเอง แล้วก็ทุกๆอารมณ์ของคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาทุกด้านแล้วก็เสมอมานั่นเองนะคะ